วันนี้เราก็จะมาเน้นการทานอาหารของผู้เป็นเบาหวานนะคะ ดิฉันก็เริ่มด้วยสับปะรดไปแล้วนะคะ 4-5 ชิ้นนะคะ ก็ทานก่อนเพราะจะได้ สารที่จะไปลด การอักเสบของร่างกายนะคะเนี่ยสับปะรด ข้อที่บวมดิฉันเนี่ย ที่บวมแล้วก็ลดแล้ว พิสูจน์ได้ว่ามาจากอาหารจริงๆค่ะ ถ้าดิฉันไปแตะต้องเนื้อแดงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทานข้าวหนึ่งถ้วยค่ะ ข้าวหอมมะลิ ชอบกินข้าวมากนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือ plant based นะคะ plant based ผัดกะเพรา beef ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นวิญญาณ วัวนะฮะ ทำมาจากพืช เขาทำได้รสชาติเหมือน beef เลย แล้วจะไปกินวัวทำไม ไม่ต้องไปเบียดเบียนเขานะคะไม่ต้องไปเบียดเบียน ขอกินไข่ จากแม่ไก่หน่อย นะคะแม่ไก่ผลิตไข่เยอะ โอ้โหชื่นใจ แล้วเราก็ใส่ ในผัดกะเพราของเราเนี่ยเราก็ใส่กระเทียมกระเทียมเนี่ย มีสาร อะไรอะลิซินนะฮะ จะไปลดการเจริญเติบโตของมะเร็งนะคะ เพราะฉะนั้นมะเร็งก็หิวก็โตไม่ได้นะคะ โตไม่ได้ สุดยอดเลยค่ะ นะคะ วันนี้ มีความสุขมาก อันนี้มาผัดเจต่อค่ะเมื่อวานนี้นึกว่าไก่งวงมันถึงทำให้รสอาหารอร่อยแต่ไม่ใช่เลย ผงอันเนี้ยไอ้ไม่ใช่ผงอ่ะ มิ้น เป็น beef mince นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ beef เป็น plant based ที่ทำให้เหมือนวัวนะคะเนื้อวัวเราจะได้กินได้เพราะว่า คนเราเนี่ย รสชาติอาหารนะมันเติบโตกันมาไม่ใช่วันเดียวนะคะถ้าเรามาทำ อาหารอย่างอื่นเลยมันก็ยังจะไม่ติดตลาดค่ะมันจะต้องทำคล้ายๆกับเนื้อวัวที่เราไปกินอยู่เนี่ยแต่มันไม่ใช่เนื้อวัวพอผลออกมากินอร่อย กินอร่อย แล้วก็สุขภาพดี ข้อเท้าที่ฉันที่บวมอ่ะ ดูท่าทางจะหายค่ะ ดูท่าทางจะหาย ชื่นใจ เป็นอาหารยังมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำบุญสุนทานแบ่งบุญให้คู่กรรมคู่เวรเขาด้วยอย่าลืมตรงนี้นะคะ ขอขมากรรมเขาทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน เขาได้บุญจากเรา นะคะเขาเองเขาก็มีความสุขนะคะ ก็ช่วยๆกันไปชีวิต สับปะรดเนี่ย มีคุณประโยชน์มาก ใช้ในการทำให้เนื้อ คนที่ยังกินเนื้ออยู่นะคะ ช่วยย่อยอาหารดีมากเลยเนี่ย เราก็ลดการอักเสบ นี่ก็อย่าลืมแชร์ไปให้ญาติพี่น้องเป็นเบาหวานนะฮะเป็นโรค NCD เป็นโรคอ้วน คนที่เป็นโรคเบาหวานหัวใจโรคไต ส่งไปให้เลยค่ะ เพราะจะทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นเป็นบุญเป็นกุศล พี่จุ๋มกินแล้ว โรคภัยไข้เจ็บดีขึ้นมากๆนะคะ ก็มีความสุข ก็อย่าลืมแบ่งปันความสุขนั้นให้กับญาติพี่น้องเรานะคะ เรารักเขาอะนะ ก็แบ่งอะไรดีๆให้เขาไปนะคะ เพราะฉะนั้นการกิน plant based เนี่ย ลดลงเนื้อ พออายุมากเข้าร่างกายรับเนื้อไม่ไหวแล้วย่อยไม่ไหว โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่จุ๋มก็ไปกินต่อนะคะกราบขอบพระคุณค่ะที่คลิกไลค์คลิกแชร์และคลิกคอมเมนต์นะคะแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปช่วยกันเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบายค่ะ Sopit Todhunter ค่ะ